สวัสดีครับทุกคนในช่วงนี้นะครับ เรามีคำถามเกี่ยวกับ Outpost เนี่ยเยอะมากนะครับ เรื่องมาอยู่ตรงที่ว่ายึด Outpost ไปแล้ว แต่ไม่ได้ทรัพยากรซะงั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่คือ topic หลักเลยนะของมือใหม่นะครับ สอบถามเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ การที่เราไม่ได้ supply เพิ่มขึ้นจาก Outpost นะครับ มันเป็นเพราะว่าการใช้งานต่อวันในบ้านของเราเนี่ยมันมากกว่าที่เราจะได้รับต่อวันนะครับ Use มันเยอะกว่า receive โอเคป่ะ สมมติว่าเพื่อนๆนะครับทำการยึด Outpost ร้านขายปืนหนึ่งหลัง กระสุนเข้าบ้านต่อวันก็ประมาณเลขกลางๆ 3 หน่วยแล้วกันเนาะ แต่ทีนี้นะครับเพื่อนๆต้องดูก่อนว่าในบ้านของเราเนี่ย 1 วันนะครับ มันใช้กระสุนต่อวันเท่าไหร่ สมมติว่าใช้กระสุนต่อวันเนี่ยประมาณ 9 หน่วย 9 ต่อ 3 คุณเห็นความไม่ balance ไหมครับ มันยังขาดอีกตั้ง 6 หน่วยนะ ซึ่งนี่แหละครับ นี่จึงเป็นสาเหตุนะ ที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ supply จาก Outpost สักที เพราะว่าการใช้ต่อวันเนี่ยมันเยอะกว่า เราได้รับต่อวันน้อยกว่านั่นเอง อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเช็คได้ก่อนนะครับ เข้าไปที่หน้าต่าง Base Management เลือกไปที่หัวข้อ Resource ด้านบน เราจะเห็นนะครับว่า 1 วันในบ้านของเราเนี่ยใช้ supply นั้นๆ เท่าไหร่ ในส่วนนี้มันจะมีการคำนวณให้แล้ว จะได้ทราบนะครับว่าต้องลง Outpost เนี่ยกี่ที่ บางครั้งเนี่ยที่เดียวมันไม่พอ ไปเช็คกันก่อนนะครับ